พอดีเดินเล่นในสวนนะครับ ก็ ไป เจอต้นไม้ต้นหนึ่งต้นนี้เคยรีวิวไปประมาณสองปีแล้วนะครับผม ต้นนี้ก็คือต้นอ่า เป็นฟิโลเดนดรอนนะครับเป็นตระกูล splendid นะครับชื่อว่า splendid นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวลูกผสมกับระหว่างเมลาโนไครซัมกับเวอร์ลูคูซัมนะครับนี่นะฮะที่ชี้อยู่ นะครับผสมกันนะครับเป็นลูกผสมเป็นไม้ไฮบริดนะครับที่ สวยมากอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันมีเอกลักษณ์ คือ เห็นไหมครับว่าเส้นใบนะครับด้านหลังของเขาเนี่ย จะเป็นแบบ สีออก แดงๆอันนี้ได้จากตัวแม่พันธุ์ตัวตัวแม่มาก็คือเวอร์ลูคูซัมนะครับ ส่วน สีเขียว สีเขียว หลังใบสีเขียวเนี่ยก็ได้ของเมลาโนไครซัมมานะครับ ลักษณะของเมลาโนไครซัมก็ตามนี้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นตัวตั้งต้นนะครับเนี่ยตัวนี้ ได้เวอร์ลูมานะครับ เนี่ยเวอร์ลูคูซัมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะด้านหลังนะฮะแต่ว่า ด้านหน้าใบลักษณะใบเนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้ลักษณะหน้าหลังใบเนี่ยจะเป็นของตัวเมลาโนไครซัมนะครับ ก็คือเพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะฮะต้นนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบ เลื้อยไปเรื่อยๆเลื้อยเกาะเสาเกาะผ้าเฟล เกาะผนังเกาะไม้เกาะกำแพงเกาะหลักเกาะได้หมดนะครับ นะฮะ หน้าใบของเขาเนี่ยผิวสัมผัสเขาจะแบบนุ่มๆเหมือนกำมะหยี่นะครับ นะฮะลูบๆดูเนี่ยจะนิ่มๆนะฮะเหมือนกำมะหยี่สักหลาดอะไรประมาณนี้เลยนะครับ นะฮะเลี้ยงง่ายโตไวนะครับ ขนาดถ้ามันใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยจะใหญ่ๆคล้ายๆกับเจ้าตัวกอเลียสเนี่ยนะฮะ กอเลียสก็คือ เป็นด้านด้านหลังนะครับมันอยู่ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู กอเลียสนะครับ ใหญ่มากใหญ่แบบ ห้าสิบเซนมีเลยนะครับความใหญ่ของของ splendid เนี่ยครับหรือเมลาโนไครซัม เอ็กเวอร์ลูคูซัมนะครับ นะฮะก็ วิธีการเลี้ยงก็แดดลำไรใต้สแลน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับอันนี้เป็นกอเลียสนะฮะเนี่ยเนี่ย นะครับ นะครับก็ เพื่อนๆท่านใดที่ หาอยู่ หรืออยากจะสะสม ก็ ก็ หาเก็บกันได้นะครับเพราะว่า ราคาไม่แพงนะครับ แต่ถ้าไซส์ใหญ่ขนาดนี้นี่ก็ต้องมีหลักเป็นพันเหมือนกันนะครับถ้าถ้าถ้าเป็นช่อขนาดนี้เลยเนี่ยเป็นพันนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู กอเลียส นี่นะครับก็กอเลียสนะครับ ใหญ่ไหมครับ สวยใหญ่ใหญ่แบบ ขนาดเท่าแขนผมเลยนะครับเนี่ย ก็ใครที่สนใจนะครับก็หามาเลี้ยงกันได้นะครับเพราะว่า เป็นไม้ประดับในกลุ่มของฟิโลเดนดรอนที่ คนชอบเลี้ยงนะครับด้วยลวดลายของมันที่เป็นเอกลักษณ์ ส่วนตัว ของตัวมันเองนะครับ นะฮะเดี๋ยวตัวคลิปถัดไปนะครับก็เดี๋ยวจะเอา กอเลียสมาให้ดูเต็มๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะจำสับสนกันนะครับระหว่างกอเลียสกับ splendid เมลโนไครซัมเวอร์โลคูซัมเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะคล้ายกันมากนะครับ แต่ผมก็อยากแนะนำนะครับเพื่อนๆสำหรับ น้องๆมือใหม่นะครับที่ เข้ามา บอกว่าพี่จำได้ยังไงครับต้นไม้ทุกต้น จริงๆตอนแรกอะผมก็จำไม่ได้หรอกครับแต่ว่า ถ้าเราอยู่กับมันบ่อยๆ นะครับ มองมันบ่อยๆ เดี๋ยวเพื่อนๆจะจำได้เองนะครับ ก็เหมือนกับ วัว นะฮะเห็นไหมครับว่า พวกคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงหมูอ่ะเขาจำได้นะครับว่า วัวของเขาตัวไหน <laughs> ซึ่งเรามองมันก็มองเหมือนกันเนี่ยประมาณนี้นึกออกไหมครับว่ามันก็เหมือนเหมือนกันอ่ะ คือมันจำได้ยังไงวะนะครับก็คือ อยู่กับเขาบ่อยๆดูบ่อยๆหัดสังเกตนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะจำได้เองนะครับ อ่ะ โอเคก็ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆละเมื่อกี้พูดถึงเรื่องกอเลียสนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไปหาคลิปก็จำไม่ได้ก็เดี๋ยวเอา รวมกันให้ดูเลยนะครับสำหรับกอเลียสนะฮะ นะครับนี่กอเลียสนะครับ นะฮะ สวยไหมครับ กอเลียสเนี่ยก็เป็นไม้ไฮบริดเหมือนกันนะครับเป็นไม้ไฮบริดระหว่างอ่าเดี๋ยวนะนึกก่อน อ่า เมลาโนไครซัมผสมกับกอริออซัมเออนะครับ ก็เป็นกอเลียสนะครับ เคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะ กอเลียสเนี่ยใบนี่ใบใหญ่นี่เป็น เท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยใบใหญ่นี่เกือบเมตรเลยนะฮะเฉพาะตัวนี้นี่ก็คือมี ห้าสิบหกสิบ เซนเลยนะฮะนี่ยังไม่เต็มที่นะครับอันนี้สำหรับคือเวลาเราตัดขยายพันธุ์นะฮะเราก็จะตัดเตือนคาไว้แบบนี้ นะครับเห็นไหมครับว่าตัดเตือนคาไว้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา มันก็จะแตกตามตา นะฮะ ก็ วิธีการเลี้ยงของเจ้าตัวฟิโลเดนดรอนกลุ่มของฟิโลเดนดรอนเนี่ยส่วนใหญ่จะ เหมือนกันนะครับ อ่าก็คือ เลี้ยงภายใต้สแลน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำห้ามเยอะต้องการ แสงสว่างที่พอเหมาะ อากาศถ่ายเทได้สะดวก โฟลว์นะครับ ใครที่เลี้ยงตามซอกตึกมุมตึกเนี่ย บางทีต้องใช้พัดลมช่วยนะครับ เพราะว่า ผมเคยละเลี้ยงไว้แบบอับๆอะ เชื้อลงเชื้อรารากนงรากเน่า แล้วก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าที่ควร นะครับ แล้วก็ควรจะเลี้ยงอยู่กับต้นไม้เยอะๆนะครับ ผสมกันนะครับ ปะปนกันไปนะครับ ให้เขาแบบว่า พึ่งพิงพึ่งพาอาศัยกันนะครับ ประมาณนี้ก็เลี้ยงไม่ยากนะครับ ขยายพันธุ์ก็ไม่ยาก เคยทำไปหลายคลิปแล้วลอง ย้อนดูนะครับ คลิปหลังๆก่อนๆหน้านี้นะครับ เออสำหรับอีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัวกอเลียสเนี่ย เราสามารถเลี้ยงให้มันแบบ เกาะเสาก็ได้นะครับ หรือ จับให้มันแบบวางแบบเป็นแนวระนาบแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆจะดีไซน์เลยนะครับ ให้เกาะตามผ้าฟงผ้าเฟลอะไรได้หมดนะครับ นะฮะแล้วแต่เราเราจะเลือกให้มันอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว เอามาให้ดูกันเรื่อยๆ กับต้นไม้ในกลุ่มของ ต่างๆหลากหลายนะครับ เจออะไรก็ เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ